สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวแม่ทราย Japan ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะพาไปทำลูกชิ้นหมูปิ้งนะคะ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะค่ะ เริ่มจากนี่เลยนะคะ วันนี้เราทำลูกชิ้นหมูนะคะ ใช้ลูกชิ้นแบบทำเองนะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ นำไม้ที่เรานะคะจะเสียบลูกชิ้นมาแช่น้ำค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นำมาเสียบไม้แบบนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเครื่องปรุงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นี่คือน้ำมะขามค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็นี่คือน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เกลือนะคะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็แป้งมันนะคะ สำหรับทำให้น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ มีความเหนียวหนืดนะคะ แล้วก็นี่เลย หอมเจียวนะคะและนี่คือพริกขั่วนะคะ พริกแห้งคั่วค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เทน้ำมะขามลงไปนะคะ น้ำมะขามเปียกสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็นี่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะคะ สักครู่นี้ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ สักหนึ่งถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปิดไฟตั้งให้เดือดนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่แป้งมันนะคะ ละลายน้ำ เพิ่มความเหนียวนะคะ ให้กับน้ำจิ้มลูกชิ้นของเราค่ะ จะเหนียวมาก ข้นมาก ข้นน้อยนะคะ ขึ้นอยู่ที่เราชอบนะคะ หากยังไม่พอนะคะ ใส่เพิ่มได้ค่ะ สามารถทำได้นะคะ เอาตามที่ชอบเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เหนียวเหนิบประมาณนี้ค่ะ ใส่พริกแห้งทอดลงไปค่ะ พริกแห้งทอดนี้จะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือน้ำจิ้มลูกชิ้นปิ้งนะคะ สูตรครัวแม่ทราย Japan นะคะ จ้า ต่อไปนะคะ เรามาปิ้งลูกชิ้นกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เนื่องจากไม่มีเตาถ่านนะคะ เราก็สามารถย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ ปิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ หน้าตาน่าทานเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ จัดผักใส่จานค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ สำหรับลูกชิ้นของเรา ลูกชิ้นหมูปิ้งพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ฝีมือที่ทำสักครู่นี้ค่ะ หน้าตาออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ จะเสิร์ฟแบบแยกน้ำจิ้มนะคะ หรือว่าจะราดน้ำจิ้มแบบนี้ก็ได้นะคะ น่าทานเลยทีเดียวค่ะ สำหรับครัวแม่ทราย Japan นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ คลิปหน้า ฝากไว้ด้วยนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ครัวแม่ทราย Japan ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ